ชวนอ่านวันละครั้งหนังสือเล่มสุดท้ายของนายตะวันสาระสำคัญการมีชีวิตวันเสาร์ที่ 30 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 เราชวนอ่านกันมาถึงตอนคำภาษาบาลีที่คนไทยเข้าใจผิดวันละคำ บางวันได้หลายคำ บางคำพูดหลายวัน วันนี้คำว่ามาร <laughs> ซึ่งเป็นคำบาลีที่คนไทยเข้าใจไขว้เขวอีกคำหนึ่ง เพราะเราเอามาพูดปนกันกับคำว่ายักษ์ <laughs> ซึ่ง เลยทำให้ พากันเข้าใจไปว่าทั้งยักษ์ทั้งมารนี้เป็น พวกเดียวกัน แบบที่เอามาพูดว่าโหดร้ายเป็นยักษ์เป็นมารไปแบบนี้ <laughs> ก็เลยทำให้ คำว่ามารในภาษาไทย ไม่ตรงกับความหมายดั้งเดิมในภาษาบาลีที่วันนี้เราจะเอามาพูดไว้ให้เข้าใจใหม่เสีย ให้ถูกต้อง ในภาษาบาลีนั้น ก่อนที่จะพูดถึงมารเพราะเหตุที่คนไทยเราเอามาพูดปนกันกับยักษ์ก็เลยจำเป็นจะต้อง พูดถึงสถานะยักษ์ให้ เข้าใจเอาไว้ก่อนว่าหมายถึงใคร ยักษ์นี่เป็นอมนุษย์ มีทั้งผู้ทั้งเมียมีทั้งยักษ์โขทั้งยักษินี มีร่างกายที่กำยำใหญ่โต น่าเกลียดน่ากลัว กินคนกินสัตว์เป็นอาหาร ก็เลยทำให้เรา กลัวยักษ์ แบบที่ ศิลปินท่านเอามาปั้นเป็นยักษ์วัดแจ้งยักษ์วัดโพให้เราได้เห็นมาตั้งแต่ เป็นเด็กนั่นเอง ทีนี้ยักษ์เนี่ย เป็นอมนุษย์ ที่เป็นลูกน้องของเทวดา เทวดาที่เป็นหัวหน้าชื่อว่าท้าวกุเวรหรือท้าวเวสสุวรรณเป็นเทวดา ตนหนึ่งอยู่ในชั้น จาตุมหาราชิกาซึ่งเป็นเทวดาชั้นต่ำที่สุดเนี่ยให้เรารู้สถานะของยักษ์เอาไว้อย่างนี้ว่า อยู่แปะๆกันกับมนุษย์เรานี่แหละ <laughs> คือสูงกว่าเราแต่ไม่เท่ากับเทวดา สูงกว่าเราเพราะเรากลัวมัน <laughs> เพราะว่ามันโหดร้ายทารุณ นี่คือสถานะของยักษ์ แต่ทีนี้มารนี่ ท่าน เป็นเทวดาชั้นสูงคือใหญ่กว่าหัวหน้าของยักษ์ซะอีก <laughs> เพราะ มารนั้นเป็นเทพตนหนึ่งซึ่งอยู่ในชั้นปรนิมมิตวสวัสดี เป็นเทวดาชั้นสูงที่สุดเป็นสวรรค์ชั้นสูงที่สุดในกามาวจร เพียงแต่นิสัยของมารหรือพญามารเนี่ยท่านมีนิสัยชอบขัดขวางคน <laughs> ไม่ให้พ้นไปจากกามสุข ก็คือเอา กามสุขอันเป็นทิพย์ที่สูงที่สุดของท่านนั่นแหละ ไปเที่ยวล่อลวงผู้คนไว้ไม่ให้พ้นไปจากกามสุขได้ แบบตอนที่พระพุทธเจ้าจะตรัสรู้ก็พญามารนี่แหละที่มี ธิดา สามนางคือนางตัณหา อรดีราคานั่นนะก็ มา ขวาง พระพุทธเจ้าไว้ไม่ให้ตรัสรู้แบบที่เรา ได้ยินได้ฟังมาในพุทธประวัติ ทีนี้ทั้งยักษ์ทั้งเทวดาทั้งมารทั้งพรหมเนี่ย มีมาก่อนพุทธกาลคือก่อนที่พระเจ้าจะอุบัติมาตรัสรู้ก็เขาก็ พูดเรื่องพวกนี้กันอยู่แล้ว ท่าทีของพระพุทธเจ้าแม้ทรงอุบัติตรัสรู้เรียบร้อยแล้วเนี่ยพระองค์ก็ไม่ได้ไปหักล้าง หรือล้มเลิกของใครนี่คือท่าทีที่เราชาวพุทธจะต้องเข้าใจพระพุทธเจ้า จะไม่ล้มเลิกหักล้างใครมีแต่จะอารุ่มอร่วยดังนั้นในพระไตรปิฎกมากมายก็เลยมีเรื่อง ทั้งยักษ์เทวดามารพรหมเหล่านี้ปนอยู่เต็มไปหมด พระองค์ก็ทรงสอนเพื่อให้ผู้คนคล้อยตามเท่านั้นเองแต่ เมื่อสอนแล้วพระองค์ก็ทรงเอามาประยุกต์ของพระองค์ด้วยเช่นมารนี้พระองค์ก็ทรงพูดถึงขันธมารก็คือเบญจขันธ์คือร่างกายจิตใจของเรานี่แหละเป็นมารเองเนี่ยอย่างเงี้ยเป็นต้นแล้วในอัตถคาฎีกาท่านก็เอามารวบรวมไว้เป็น5มาร <laughs> คือกิเลสมารขันธมารอภิสังขารมารเทวปุตตมาร แล้วก็มัจจุมารอย่างเงี้ยเป็นต้นก็เป็นนั้นว่า มาร นี้พระพุทธเจ้าท่านก็เอามาประยุกต์ให้เป็นเรื่องของจิตใจเรื่องของนามธรรมเพิ่มขึ้นมาอีกก็เป็นการประยุกต์สอนนั่นเองส่วน ที่เขาเชื่อกันอยู่มาตั้งแต่เก่าก่อนพระองค์ก็ไม่ได้ไปหักล้างล้มล้างมีแต่จะเอามาสอนเพื่อให้มัน เข้าได้กับสิ่งที่พวกเขาเข้าใจกันอยู่เราชาวพุทธก็ขอให้เข้าใจท่าทีตรงนี้ให้ถูกต้องนะครับ